โอ้โห
D3 ไอ้ตรงยิกยักษ์
นำสามอ่ะ
โอเคนำสามยึกยักเส้นเหลือง
อ๋อ
โอเคไป
ไป
เลย
พี่อยู่ไหมเนี่ย โอเคอยู่ไปเลยไปเลยตำรวจนำเลยพี่ตำรวจไปก่อนเลย
ตำรวจนำเหรอ
ใช่ใช่
กลัวเหยียบเซ็นเซอร์
เดี๋ยวแป้งบอกแล้วกัน
ที่สะพานใช่ไหมข้างหน้า
ใช่ใช่มันจะมีธงอยู่
ชิดขวาสุดสะพานเลยก็ได้ แต่วางเซ็นเซอร์ตรงนั้นมันถ้ามันขับผ่านไม่มองอะไรเราก็รู้ตัวนะ
มันจะมีให้หน้าเลือก sector ใช่ป่ะพี่ก็กดคลิกไปที่ D3 ป่ะ แล้วพี่ก็วิ่งไปประมาณตั้งแต่3อะไร ลงไป
อ้าวพี่จะฆ่าตัวตายไม่บอกผม
อ้าว
ผมจะได้ยิงให้
ใช่
ยิงให้เหรอ
อยู่ข้างบนผมเห็นหมดอ่ะ เห็นพี่วิ่งแก้ผ้าอยู่
ไม่ค่อยได้ fame point หรอก fame point ไม่มี
ผมยังผิวปากอยู่เลย
เราจะแวะเติมน้ำมันก่อนปะ
ไม่
แวะครับออกขวานะออกขวา
โอเค
ออกขวาเลยครับ
ปั๊มนั้นคือปั๊มที่เสี่ยงที่สุดครับผมอันตรายมาก คือมีคนดักชัวร์ครับไม่ต้องแวะเลย
ทำเลมาดีเกินไปครับ
ใช่ผมไปผมโดนประจำมาตรงนั้นอ่ะ
ไอ้นี่ไปแล้ว
จอดไปไหนไปไหนไปไหนจอด
ตีมนะพี่ดู
จอดเนี่ย
ตรงนี้
เราต้องกลับไป
ดูด้วยครับดู stream ผมจุดอยู่ตรงนี้
shelter
วิ่งหนีซอมบี้อยู่
shelter เองไอกระเป๋าสีฟ้ามีอุปกรณ์สร้าง shelter เอามาเลย
โอเคเห็นแล้วใกล้ใกล้ใกล้ นี่
แสดงว่ามันน่าจะยังไม่ on น่าจะเป็นคนทำงานอ่ะต้องรีบ เนี่ยพี่ผมจะปั๊มทางขวาตรงนี้ครับ snipe ประจำที่แล้วครับผม หน่วยเคลียร์ระเบิดนำหน้าเลยนะเนี่ยทางขวา เราจะวิ่งเข้าไปดูตรงไหนที่มันเป็นช่องเล็กสุดอะพี่ หน้ามันจะมีกำแพงอยู่อ่ะอันนึง
เห็นแล้วเล็กสุดเลย
เห็นแล้วใช่ไหม
ใกล้ๆกับกำแพงสองป่ะไอ้กำแพงหนึ่งป่ะ เล็กๆอ่ะใกล้ๆ
ใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับอันเล็ก
ใกล้ๆหัวมุมใกล้ๆหัวมุมใช่ไหม
เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปเองให้หน่วยผู้ระเบิดวิ่งเข้าไปก่อน ผู้ระเบิดวิ่ง snipe ล็อก
แล้ว
โอเคไปผู้ระเบิด
ไม่เปิดเพลงเหรอ
เปิดเพลง เฮ้ยเปิดเพลงก่อนดิ
ดื้อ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 
เปิดตัว
วิ่งเช็ครอบกำแพงแล้วครับ มันอาจจะยังไม่อ่อนพี่
เดี๋ยวผมปัก
เช็คขวาก่อนครับวิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวาฝั่งซ้ายไม่ต้อง เช็ค
ไม่ใช่ผมปักธงให้ณัฐวัฒน์ก่อนครับเดี๋ยวขอหาของไม่เจอ
ไอ้เหี้ย
ผมวิ่งเข้าบ้านแล้วไม่เจอระเบิดเลย
โอเคมาไม้สุดรอบ ทีมมาเลย ทีมไรเฟิลบุกครับ
พี่แทนมีผ้าพันแผลอยู่ใช่ไหม
วิ่งรอบแล้วนะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอเคเคลียร์ ปั๊มตรงนี้เลยพี่ปั๊มหน้าผมเลยเนี่ย จะปั๊มแผ่นใหญ่ไหมจะได้เอารถออกด้วย
เออปั๊มแผ่นใหญ่
ถ้าไม่มีรถล่ะ
ปั๊มแผ่นเนี้ย
มี
ปั๊มแผ่นเนี้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
เรียบร้อย
เช็คระเบิดเช็คระเบิดใจเย็นใจเย็น
ระเบิดไป
ไอ้ณัฐวัฒน์วิ่งเข้าไป
ไอ้ไรเฟิลมาประจำด้วยครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวไป ตั้งอยู่
หมอกำลังไป หมอกำลังไป
ผมวิ่งให้ เออ เหมือนมันไม่วางระเบิดเลยมั้ง
ให้ณัฐวัฒน์วิ่งให้ทั่วเลยอย่าอยู่ใกล้ณัฐวัฒน์พอเดี๋ยวมันจะโดนด้วย
รถไปไหนหมดวะไม่มีรถเลย
เออว่ะ
บ้านล้างเปล่าวะ บ้านล้าง
เพิ่งสร้างบ้านหรือเปล่า บ้านล็อกแมว
เปิดไว้ ประตูบ้านเปิดไว้
อย่าปิดอย่าปิดล้างไม่มีของเลย
ฮัลโหลมา
กดคลิกที่ประตูแล้วถอดล็อกดูนะ มันมีล็อกไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเอาไม่อยู่แล้ว มันล้าง
บ้านล้างเฮียมาเลดบ้านล้าง
ไปย้ายไปบ้าน
ย้ายเลยย้ายเลยถ้างั้นเนี่ย
บ้านล้าง
บาเลตเลดบ้านจบ
จบ
ไป
ไอ้กล่องนี้เอากลับด้วยไหม
ไม่ต้องหรอก
เอาไปก็ได้นะเผื่อว่างเอาไปดอกบ้านเอารถมาเลย
เผื่อไม่ใช่เผื่อว่างก็ดอกอันนี้แหละ
เอ้ยเดี๋ยว
อุ้ยหัวหมาป่า หมวกกูก็ต้องใส่
บ้านนู้นน่าจะมีคนครับ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ถามในเมืองใหญ่
โอ้ใกล้อยู่ปะ
ไม่เป็นไรตายแล้ว
พี่ออสขึ้นมาเดี๋ยวขับเอง
ตายแล้วเขาตายแล้วไป B3 B3 กลางแมป
สามจุดที่
เดี๋ยวพันแผลแป๊บนึงครับ
น้ำแผ่นผ้ากลางที่เป็นสีส้ม
บีบอยใช่ไหม
ใช่ครับบีบอย3
นั่นแหละ จุดส้มๆเห็นป่ะจะมี
อ้าว
เต็มแล้ว
ขึ้นกระบะเลย ส้มนำหน่อยครับคันส้มนำหน่อย
ส้มนำมาเร็วนำไปกูเห็นแล้ววันนี้ต้องได้ขับแล้วต้องได้อยากนำอ่ะรู้อ่ะ รู้อยู่อ้าวโห
ตีลังกาเลย
ไง
ติดด้วย ติดไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
กูว่าไม่ได้ว่ะได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้ลงเถอะ
อะไรนี่
ได้อยู่ตรงนี้
ได้อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้ มีที่ซ่อมป่ะน่ะ
พออยู่ไหม พอหนึ่ง พอสอง
พอสอง
ยังขยับอยู่เลยนะ
บอส
พี่ฟอร์ด
เออรู้
เออ
ยิงแม่งระเบิดเลยไอ้เหี้ย
กูลงเลยเนี่ย
เรียบร้อย ติด
ไปข้างหลังดิข้างหลังข้างหน้า
ใช่
ซ้ายลงไป
ออกแล้ว เออ
นี่ได้แล้ว
มืออาชีพ
คอมพิวเตอร์ว่ะ
ใจเย็นดิ คือแม่งผมหันไปคุยเรื่องไอ้
หมาป่า
เรื่องแข่ง
ตายเลยเมื่อกี้
ไม่ผมหันไปคุยเรื่องไอ้แข่ง RV อยู่พอดีเลย ต้องบอกคะแนนเขาไงโอ้โหหันมาอีกทีแม่งปืนเจาะหัวเพียบ รู้สึกทุกคนรักผมมากเลยนะปืนเจาะหัวผมเพียบเลยเนี่ย
บ้านนั้นเราจะเจาะทางรั้วไม้ใช่ไหม
โลไม้
ยังไม่ได้ร้อง
บ้านหลังนั้นอ่ะเรา
ยัง
ไอ้บ้านหลังที่เราไปอ่ะ มันเราปล่อยให้ฟูมา2 อาทิตย์แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ผมว่าน่าจะฟูแล้วนะ
ใช่
เราก็ไปหามัน
น่าจะเริ่มได้แล้ว
คนมันจะเพิ่มไหมแค่นั้นแหละ
มันคงไม่คิดหรอกว่าเราจะมา
แต่อย่าลืมนะว่า ต้องทำให้มันเหมือนให้ต้องทำให้เหมือนตอนเราดักบังเกอร์D4นะ
ใช่
ให้เป็นงานหน่อยเป็นงาน
หลักการต้องเป็นอย่างนั้นหลักการเดียวกันกับวันก่อนถ้าผิดแผนอาจจะล่วงเหมือนคราวก่อน
เนี่ยจอด
เออหินนี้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  หินนี้หินนี้มา ทางนู้นมาทางนู้นมา
Shelter shelter อีกแล้ว
ทำไมเราสร้างเป็น shelter เลยล่ะ
ไหนพี่เออยู่ไหน
เนี่ยครับเนี่ยแหละ
เอาเชือกใช่ไหมเชือกอยู่นี่อ่ะวางไว้แล้ว
เคลื่อนพลเคลื่อนพลเคลื่อนพล
ไปได้เวลาละ
บี้เพียบเลยว่ะ
บี้เพียบเลยใครเคลียร์บี้ดิ
มีดอย่ายิง
มีแต่มีด
มา
ลากไปคนละตัวสองตัว
ผมมีขวาน
เส้นเหลืองระหว่างกลาง
เคลียร์ให้หน่อยเคลียร์ให้หน่อย เนี่ย ชื่อผม
สองตัวมาสามตัว
มา
นำไปก่อน
นั่นครับนำเลยเดินไปตรงจุดส้มเลย
เยอะจังเลย
ใครมีมีดปลายปืนหน่อยใช้ดี
ลืมเอามีดมาดิมีดปลายปืน
คนจะมาช่วง3 ทุ่มอ่ะเซิร์ฟจะเต็ม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย โดนกระเด้ง โอเค
ตายแล้วตายแล้ว
คราวที่แล้วมันตั้ง shelter ไว้ข้างนอกนะระวังด้วย
เจอแล้ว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 เจอบ้าน
เดี๋ยวผม
มันไม่ได้ตั้ง
เช็คก่อนนะ
ไม่เจอ
ว่ามันซ่อมไอ้นี่ยัง
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้วครับซ่อมแล้ว
กำแพงไม้ป่ะ
อ่า ยังเหมือนเดิมยังไม่อัพอะไรเพิ่มเลย
ไม้ชั้นเดียวอย่าลืมเอารูไม้ใหญ่เลย
กินเข้าไปโล่งอีก
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมดูด้วยอย่าไปเข้าทาง ที่ไปเล้าไก่นะ
เออไม่เอาแล้ว รถก็ขับไม่ได้อีกแล้วไก่
เอาณัฐวัฒน์เข้าไปเลย วิ่งรอบเลยครับ
วิ่งรอบเปิดวิทยุเปิดยังวิทยุเปิดยัง
ไอ้ยิงเผื่อรถออกด้วยนะตรงเล้าไก่ไม่นะ
ใช่แต่ถ้าเรายิงตรงประตูพี่ผมว่าถ้ามันจอดรถไว้ตรงหน้ารถแตกแน่เลย
เอาซ้ายเอาตรงเล้าไก่
ประตูหน้าปะล่ะจอดประตูหน้าเลยจอดประตูมัน
ไม่ รถมันจอดอยู่หลังประตูไม่ใช่เหรอ
ใช่
เรายิงตรงนี้มันเข้าใจปะไอ้ที่มันสามารถเอา ไอ้กำแพงเป็นกำบังได้มันโค้งได้
เรียบร้อย
ล่วงแล้ว
ล่วงละหนึ่ง
ซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง
เดี๋ยวพี่ฟอร์ดวิ่งมานี่วิ่งมานี่
ยิงมันดิ
ลากไปไกลลากไปไกลเลย
วิ่งหลังลงมาเนินนี้ลงมาเนินนี้
เยอะ
เอาหลับน้องใหม่
พี่เจมมาพี่เจมหักคอมาเลยได้ปะ
ซอมบี้ไปอีกเยอะไปอีกสอง
เฮ้ย
พี่เจมหักคอมาได้ปะ
ว่า
B3 B3 พี่มาเลดพี่มาไหมเลด
แป๊บ
ไอ้บ้านนี้มันเลี้ยงซอมบี้เหรอ
มันเยอะพี่ ใจเย็น
ตอนนี้กำลังดักรออยู่
ใช่ตอนนี้กำลังเลด
มีกันจะเลดแล้วไม่ดักรอแล้วตอนนี้เราเคยมาเลดแล้วเรารู้ position
โอ้ยเอา AK15 ติด Barrett เลยเหรอพี่
ฟอสย้อนมาก่อนฟอส รั้วสามว่ะไอประตูสามละ
ประตูไม่เอาเอาข้างๆนี่แหละครับ เอาข้างๆแล้วไก่ตัดไปอีกบานนะครับ มันจะตรงกับประตูพอดีเราเอา position ตรงนี้มันบังได้ครับเวลามันออกประตูอะ
ตอนนี้ถ้ามันอยู่รู้ตัวละ โอ้ยพี่ฟอร์ดอย่าพักตรงนั้นดิมันมุม
หลังคาอยู่เอาทุกคนใจเย็นตั้งใจเล่น
เดี๋ยวมันยิงได้นะพี่ฟอร์ดตรงนั้น ข้างซ้ายใช่ไหมน่ะ
หายแล้ว
เฮ้ยตายปะ
ไม่ตาย วิ่งป่อเลย
เจ็บป่ะนะตรงนั้น
เอ้า
เฮ้ย
ใครโดน
ตาย
ตายแรงระเบิดเคมอ
โอ้กลัวตายเฮีย
ทำไมเราเข้าไปใกล้ทำไมณัฐวัฒน์ยังไม่ได้เคลียร์หมด
ใจเย็น
ใกล้ที่ไหนอะ
เดี๋ยวเราขอ
ใกล้เหรอแรงระเบิดเคมอมันโคตรไกล
เคมอมันไกลเหรอ
รีบวิ่งมามันยังไม่ออกมามันน่าจะตั้งรับ
ถ้าเกิดแล้ว
โอเคจ่อแล้วนะเอาบานไหนเลือกเร็ว
เอาบานที่เคลียร์ระเบิดแล้วอ่ะเอาบานสักบานเลย
บานที่เคลียร์ระเบิดแล้วอ่ะ
ณัฐวัฒน์วิ่งเช็คอีกทีนะครับผมไม่ค่อยมั่นใจ
เนี่ยบานหน้า
ไอ้ท็อปเฟรมพอยต์หมด
ไอ้เหี้ยบานเดิม
ซอมบี้
ไอ้เหี้ยเอ้
โห
มันอยู่ในบ้านนะ วิ่งมาวิ่งมา
เจาะเลยถ้างั้น
จอเลยจอเลย
ไม่มีระเบิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า เป็นไรป่ะพี่เดี๋ยว
หายไปครึ่งหลอด
นี่บานนี้ก็ได้ครับเนี่ยบานเล้าไก่วะตรงนี้
หลัง
เฮ้ยเดี๋ยวมันสร้างรั้วเพิ่มมันสร้างรั้วเพิ่มข้างในมีรั้ว
โอเค
ตรงนี้ข้างในมีรั้ว เจาะฝั่งขวาดีกว่าครับฝั่งขวาตรงประตูมันอ่ะ
น่าจะโดนก่อนเมื่อกี้
ฝั่งนี้มันสร้างรั้วเพิ่ม
รั้วสองอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่ะ
รั้วสองถัดไปอีกเป็นรั้วหนึ่งหรือเปล่าครับ
ทำไม
พี่ต้องนั่งหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ต้องนั่ง
ถัดรั้วสองไปอีกถัดรั้วสองไปอีกดีไหมรั้วหนึ่ง
อันนี้รั้วหนึ่ง
ไหน
เนี่ย
นี่มันออก
พันไม่ได้
ออกไม่ได้
พันไม่ได้
ออกไม่ได้
เฮ้ยค้างผมค้างเลย
เฮ้ยทางนี้ออกได้ทางนี้ออกได้อยู่
เป็นไปข้างบ้านใช่ไปข้างหลังบ้านตรงนี้ไปหลังบ้านมัน
พี่ต่อยผมทีพี่ออสต่อยทีต่อยเลย
เอาแม่งตรงนี้นะ
ต้องเตะ
จำที่
ต่อย
ปาสโมก
เข้าไปเช็คก่อนครับ
แต่ว่าเข้าทางนี้ครับทางนี้เข้าเลยเข้าเลย
ทางนี้
เข้าไปเช็คก่อนเข้าไปเช็คก่อนใจเย็นใจเย็นมีรถหรือคันเดียวอ่ะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่พันเนี่ย
มีรถเข้าไป
เคลียร์ก่อนเลยครับเคลียร์ระเบิดก่อนเลย
เดินทั่วเลย
ผมวิ่งทั่วแล้ว หน้าบ้านไม่มี
แสดงว่ายังไม่ออนตรงนั้นไม่ออน3 ทุ่ม รีบ
เฮ้ย CPU on นะไอ้ผู้หญิงอ่ะผู้หญิง คนที่ชื่อหมิวอ่ะ on แล้ว
ใช่เหรออ๋อหมิวใช่ไหม ME เรียบร้อยล่วงแล้ว
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระวังด้วย
มอด
โอ้โหระเบิด
ระเบิด
บ้าน NPC
ใครไปโดนนักหนาวไปที่เป็ด
ทำไมมีระเบิดอีกแล้ว
เดี๋ยวในนี้มีกระสุน
เปล่า
กันด้วยผมทอยกล่องผมทอยกล่องผมกันด้วยกล่อง
พี่ขึ้นไปกบน
พี่ฟอร์ดนี่กระสุน Barrett ในกล่อง
โอเคครับ เฮ้ยเอากล่องมาจากไหน
วางแล้วนี่วางแล้ว
บอด
เอาไปไหนแล้ว
ตกใจ
ผมได้ยินเสียงปืน
พี่เจมอยู่ใกล้ๆบ้านมันแล้วใช่ไหม
ยิงเลย
ผมมาตัวเปล่า
มีปืนให้พี่มา
แล้ว
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ถ้าบอกพี่มาป่า
อะไรนะ
กระสุน Barrett อยู่ไหนอะข้างบนมีปะ
ในนี้มีหนึ่ง
หมดเลย
มาอยู่
เฮ้ย ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
NPC ใครไปแงะไปงัด
ต้องงัด
ครับเมื่อกี้
ต้องงัด
ผมไม่มีครับ
ขอเป็นเด็ดก่อนแล้วกัน
อุ้ย NPC ของเยอะ
บ้านเล็กบ้านเล็กไปดูบ้านเล็กดิ คาบินเล็กอะทางซ้ายมือ
บ้านนั้นใครโดน
ฟอร์ด
เคลียร์ระเบิดเคลียร์ระเบิดแล้วโอ้โห
ระเบิดเยอะว่ะ
ระเบิดยังมีอยู่ระวังระวังระวังระเบิดยังไม่หมด
ไปเคลียร์
เต็มเลยบนพื้น
ไปกดล็อกรถกันไป
ล็อกไม่มีแล้วครับไม่มีที่ล็อกแล้ว
โอเคไอสองไอเอาคนนึงอ่ะไปไม่ของไม่ต้องเก็บเดี๋ยวผมเก็บเองไอคนนึงอ่ะครบทางเข้าที่เรายิงไว้ด้วย
มีอยู่กล่องนึง
ต้องบอกบ้าน NPC ให้ได้อะ
บ้าน NPC อ่ะมันไม่สามารถใช้ยิงได้ไม่ใช่หรอ
ต้องสะเดาะอย่างเดียว
ใช่ครับ
ต้องสะเดาะ
เนี่ยมันรู้ดีเว้ยมันเอาของสำคัญเก็บบ้าน NPC
ทำไมฝากดีกว่าเดี๋ยวผมไปกับริวสองคนนะเอาฝาก Barrett เสร็จไปไหนฝากเลย Barrett ฝากใครได้บ้างครับ
เดี๋ยวพี่เรียกให้
Barrett
จำเลย
แกน่าติดธุระมั้ง
ไม่เป็นไร
วนขวานะวนขวาไม่ต้องเข้าตรงๆก็ได้
ไขควงอย่างเดียวพินบล็อกพอละ
ไม่น่าจะ
เชื่อโอ้โหใจหายแวบเลย
ยิงได้เลยไหม
ยิงไว้
ยิงเลย
จะได้รู้
เดี๋ยวของที่เลทได้ใครเอาอะไรก็เอาเลยมี M1 ให้พี่แทนหนึ่ง
เดี๋ยวเราแคปภาพเราแคปภาพลง Discord กดอะไรนะครับ
ปริ้นWindows Print Screen
พี่อะไรไอสวานี่คือใครครับ
พี่ผมครับพี่หมี
ชิหมีใช่ไหมโอเคเฮ้ยไขควงดำโอ้เจอแล้ว
นู่นมานี่
ทำอะไรนะพี่
ควงดำอยู่ที่เพชรใช่ไหม
อยู่
โอเค
สู้ๆน้ำตาลเต็มยังโดบก่อนไหมโดบก่อนเอาให้จบทีเดียว
โดบน้ำตาลก่อน
โดบน้ำตาลก่อน
น้ำอยู่โอ้โหรถมาอยู่นี่แล้วเหรอ
นี่ผมพูดออกมานี่ละ
อัดน้ำตาลเลยถุงมือเช็คให้เรียบร้อย
เน่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใจเย็นพักหนึ่งก่อนครับโอเคสวยงามกินนมก่อน
เอาให้อิ่มเอาให้ฟูก่อน
คนเงียบเลย
ไม่ต้องรีบ
หมวกน้องนี่ซ่อมใช้อะไรวะ
ทูบ็อก
ใครซ่อมได้บ้างฟอซ่อมได้ไหม
นี่น้ำตาลวางแล้ว
มีแล้ว
สงบนิ่ง
เอาเผื่อ
อยู่ในความสงบ
หูยมันจะจึกแล้วอะ สองทีละ
สู้
หูยนิดเดียวเอง
ผมชอบคำนี้ว่ะ
ลุ้นระทึก
เรียบร้อย
สุดยอด
เย้
เช็ครถเช็ค store ก่อนใจเย็น
ไม่มีอะไร
เลย
เนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
โอเคไม่เป็นไร
ไปเอาบ้านต่อ
เฮ้ย
รอบ้าน
ยังไงก็ได้นี่
ถ้า
เอาของขึ้น
บ้านมันเรา
ถ้าบ้านเลี้ยงหนุ่มอ่ะ
advance นะ ใจเย็น
ถ้าดอกได้
บ้านบ้านยากบ้านยาก เอาตู้มันไหม
เอากล่องนี้ไหม
เอากล่องขึ้นรถเอากล่องขึ้นรถ
รอตู้มันก่อนได้ปะ
มีลูกเกี้ยงเดี๋ยวเอาลูกเกี้ยงไป
แล้วต่าง
ล็อกปลาแล้วปลาแล้ว
เฮ้ย
หน้าบ้านก็ได้
ไม่ได้ติดไอ้นี่
ลูกเกี้ยงสองลูกนะวางไว้แล้ว
ผมจะวิ่ง
เอาไงลูกเกี้ยงคือ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เสียงก็หึมมาก
หายหมดปะ
หมด
เฮ้ยเชี่ยหายหมดเลย
จอดตรงถนนตัด
เฮ้ยเหี้ยซ้ายไปบ้านซ้าย
ซ้ายบ้าน
ใช่เหรอ
โอ้โห
โอ้ยลานกว้างลานกว้างถอยถอยถอยลานกว้างถอยลานกว้าง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยจอดก่อนจอดก่อน
ถอย
เฮ้ยมันย้ายเหรอ เฮ้ยจุด
เนี่ยเลยเดี๋ยวจอดหลังพุ่มก่อน
เฮ้ยพี่แทนเฮ้ยพี่แทนแล้วบ้านมันอยู่ใกล้กันสองหลังได้โอ้ยเชี่ย
โอ้ยใหญ่ไปวะเนี่ย
เดี๋ยวผมซ่อมรถก่อนแป๊บนึง
ระยะ400
อะไรวะเนี่ย
ระเบิดเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วง
อ๋อผมรู้แล้วบ้านใครไอ้บ้านเด็กขี้ฟ้องอ่ะพี่ไอ้บ้านที่มีปัญหาแอดเมื่อก่อนที่ผมเคยเล่าให้พวกพี่ฟัง
ฮะ
ยิง
ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยไม่ต้องกลัว
อยู่ตรงไหนกัน
หัวระเบิด
ยิงยิงยิงอย่างเดียวเดี๋ยวเอารถไปจอดก่อน
เฮ้ยสัตว์ในมันเก่งอยู่นะบ้านเนี้ยพี่แทนมันอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้
มันอยู่หน้าบ้านตัดต้นไม้อยู่
งงอีกแล้ว
ชั่วร้ายจริง
เดี๋ยวหาว่าโปรอีกแล้ว
เฮ้ย
ดูชื่อดิ
แจมมี่
ถอนเลยไหมฟอร์ด
ไป
ถอนเลย
เราแค่ทักทาย
มาใกล้แล้วเนี่ย
ถอนเถอะ
ถอนเถอะถอน
ถอนเลยครับถอนเลย
ไปดูบ้านเด็กไหม
บ้านเป็น
ดูบ้านเด็กที่ร้องไป มันทางนี้แต่มุมนั้นนะมุมดีที่สุดเลยนะผมบอก
นี่เราก็ใกล้แล้วเนี่ย
ผ่านมาแล้วแวะไปยิงเราเฉยเลย
จอดเถอะเราอะ
เฮ้ยบ้านมันไม่มีแล้วเหรอ
ฮะ
ผมหาไม่เจอแล้ว มันย้ายไปอยู่บนนั้นเหรอ
ยังอยู่นั่นแหละบ้านหลังใหญ่ขนาดนั้นไม่ย้ายหรอก
เฮ้ยพี่แทนมีคน
โอเคใจเย็นใจเย็น
ซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะ
อะ
ล่วงแล้วล่วงแล้วไอ้เหี้ยมีคน
ตรงไหนกันเนี่ยอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ใครล่วง
อยู่บ้านเด็กขี้ร้อง
เอารถไปกันหมดยัง
รถจอดไว้อยู่ถนน
รถจอดไว้ ใช่
เห็นไหมตัวขาวนอนม่องอะผมเดินออกมามันเดินออกจากคุก
เออถ้าพี่กุ๊กมาแล้วมา raid ต่อเลยไหมอะหรือยังไง
ก็ไปเคลียร์บ้าน
แล้วไปงัดบ้านมันต่อให้เสร็จ
มีคนขึ้นหอมีคนขึ้นหอฟอร์ด
หอไหนหอทิศ
เช็คด้วยระวังระวัง
หอทิศเอสหอกลางบ้านหอหน้าประตูเลย
อยู่กันตรงไหนครับ
ลงมาละลงมาละ
โอ้สวัสดีพี่โก
อยู่บ้านเด็กขี้ร้องครับ
เด็กที่ร้องโอเคครับเดี๋ยวผมจัดชุดมีใครอยู่บ้านบ้าง
มันออกจากบ้านออกจากบ้านมาแล้ว
กี่คนตรงไหนตรงไหน
ตาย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 
ตาย
สวยสวยสวย
เด็กขี้ร้องมันมีสองคน A0 กับ B3
A0 A0 บ้านจะงอยริมน้ำ
<laughs>
แต่พี่โก
B3 ตีแตกแล้วครับ
พี่โกมีภารกิจต้องไป B3 จุดนั่นน่ะ
ใช่
B3 บ้านโปรแกรม
ไม่เราระเบิดบ้านไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
อ้าวเหรอครับ
ระเบิดตู้
ไม่แค่โอ้ยมันยังเหลือตู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เหลือตู้กับเหลือตู้สองตู้กับประตูหนึ่งประตู NPC อะครับ
อ๋อ
ผมไม่มีไขควงแล้วครับ
ประตู NPC ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่
บ้านแตกหมดแล้ว
อืม
ได้รถมาคันหนึ่ง
โอ้ยได้ SB
มันออกมาเอาของอะ
มันออก
มันเกิดแล้วนะ
เอ้ย AKMI นี่หว่า
มันเกิดแล้วนะมันเกิดแล้วนะ
มันอยู่ไหนอะพี่
เดี๋ยวพี่ฉีกซ้ายมาใครก็ได้ตามมาคุ้มกันคน
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยววิ่งเลย
กระสุน AP
ชื่อพี่มันเขียนตรงเดี๋ยวมีระเบิด
เอา Barrett ไหมพี่เพชรเอา Barrett ไหม
ไม่ต้อง
เล่น Barrett มั้ง
เอามาลองเลยนี่
เอา AK มาเอา AK มา
โอ้ผมเอา AK นะ
โอเคพี่
ได้
เอ๊ะทำไมใครมีเสียงวิดวิวด้วยวิววิด
อะไรวิว
พี่อยู่ไหนเนี่ย
คุณพีทอยู่บ้านอ๋องั้นเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวผมให้ไหมต้อง
โอ้พี่ระวังมันมีคนดักหน้าสะพานเรานะถ้าจะออกต้องระวังเลย
ใช่พี่โกต้องระวัง
แค่มาแวะทักทายเอ้ยใครดูรถเราปะเนี่ยพี่
ไม่มี
ระวังรถเราโดนตี
ยิงสนุก เมื่อกี้ใครยิงอ่ะปืนอะไรอ่ะ
AK
เห็นมันไม่ตายเจ็บ
AK ยิง
เออตายเลยอ่ะ
ใส่ ACOG
ทำได้ไหนอ่ะกี่เมตรน่ะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ะไม่ได้วัดยิงอย่างเดียว
200
ออกประตูหน้ามาก็ยิงเลย
น้องมากู้ของ
น้องห่วงของอ่ะทำไมน้องเป็นคนแบบนี้อ่ะ
191โอเคจริงๆก็100 เมตรก็ได้เนาะไม่ต้องปรับหรอกเมื่อกี้ก็ไม่ได้ปรับก็ยิงตรงๆไป
โดนเมื่อกี้โดนทุกนัดเลย เฮ้ยถ้าเราเอา Barrett ยิงยัดบ้านใหญ่ให้มันพังอะ
อุ้ย
ร้องเลย
เอาวะเอาวะเอาวะ
อย่าเลยเปลืองเปลือง ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ความสะใจล้วน
สะใจอย่างเดียว
พังนี่คือมันบอกว่าไง Thanks for Barrett
Bullet
อะไรวะ
อ๋อ
ขอบคุณสำหรับกระสุน
เข้าหน้ามันไง เออกระสุนเข้าหน้า
เอามาอีกแล้ว เดี๋ยวกูทักกูเป็นโจทย์กับมันอยู่ รอบที่แล้วพิมพ์
แค้นอะไรมันแค้นอะไรมัน
อีเวนต์
ไม่ก็ครั้งที่แล้วมาก็พิมพ์คุยกับมันนั่นแหละ
พี่ต้องไปเป็น local ไหมเหรอ
เออ local สีขาวเนี่ย local
พี่ยิงพี่ยิงพี่ตบจะตายแล้ว
ยิงบี้ เฮ้ยมันออกมามันออกมา
ใช่เหรอ
ตายตายไหมตาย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 
สวย
เหี้ย
ขอดูชื่อหน่อย
คือมึงไม่คิดจะสู้แต่มึงจะเก็บของ
เออ ของมึงก็โดนล้อมอยู่ทุก
เฮ้ย
ระเบิดระเบิด
โอย่า
ใครไปรุดของฟอนหน่อยเรารีบกลับถอย
เฮ้ยเขตระเบิดเขตระเบิดเขตระเบิด
ใช่ใช่
มีสองคนนะมีสองคนนะฟอร์ดยิงฮูย่าไป แล้วก็มี VR ครับมีสองคนครับฟอร์ดอยู่ตรงไหนดีวะ
มันเกิดแล้วนะ
กู้ของพี่ อ้าว เออพี่ประวิตรวิ่งล่อวิ่งล่อ
ตัวไหนที่มันตายข้างนอกมีปะ
ไม่มี ตัวเปล่ามันมาเก็บของไอ SVD แหละ แล้วก็ตัว
ห่วงขนาดนั้นเลยเหรอ
ชั้นสอง ผมยิงตายไปแล้ว
ซื้อจากแอดมาเปล่า SVD อ่ะ
น่าจะห่วง
ผมปั่นนะผมปั่นนะ ผมปั่นนะ
ไม่เป็นไรหรอก ยิงอย่างเงี้ยสนุกแล้ว
กลับครับผม
กลับอยู่ผม standby ที่รถแล้วรีบกลับมา
โอเคเจอกัน อาจจะเจอกันวันจันทร์เลยโอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอ
ไม่นะ
ปัญหาคือตอนกลับเราจะรอดไหมวะเนี่ย
รอด
เดี๋ยว
ผมไปดักยิงมันเอง
ตำรวจ